สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยชัยพาโชคนะครับ ก็ จะทำ มะม่วงปั่นนะครับ หลังจากทำงานเหนื่อยๆร้อนๆนะครับ ก็จะทำมะม่วงปั่นรับประทานในช่วงบ่ายๆเที่ยงๆเพราะอากาศร้อนมาก นะเพื่อขุดหลุมอยู่เมื่อกี้นี้นะครับ ขุดหลุมแล้วมันร้อนก็เลยเอามะม่วงมาปั่นก่อน นะ ไม่ยากอะไรครับ มีมะม่วง นุ่มน้ำแข็ง
บ่เห็นหัวเลย
เท่านั้น นะครับ
สวัสดีค่ะอยู่กับพิลาวันชาแนลนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านสวนนะคะ
มะม่วงกับนมข้นน้ำแข็ง
FC มาดูว่า จะถมดินอะไรยังไงนะคะ นี่นะคะมาดู สวัสดีค่ะอยู่กับพิลาวันชาแนลนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านสวนนะคะ FC เดี๋ยวมาดูว่าจะแก้ไขเรื่องปัญหาที่ดิน เวลาฝนตกมาแล้วดินไหลไปยังไงนะคะ แต่ตอนนี้เห็นสองคนนี้ก็ทำอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้นะคะ
มะม่วง
พ่อบ้านมาแล้วนะคะ เฮ็ดอีหยัง
มะม่วงปั่น
โอ้มะม่วงปั่น
ทำแบบมันทุ่งมันทุ่ง
เคยทำเหรอ
ก็เคยขายด้วยแหละ
โอ้เคยขายด้วย
ใช่
โอ้
เอาช้อนให้หน่อยมา
อย่างนี้เขาไม่เรียกแบบบ้านทุ่งแล้ว
ฮะ
เขาเรียกมืออาชีพแล้วแบบนี้
ช้อนยาว ตักนมช้อนยาว มะม่วงปั่น โอ้โห ติดนม นี่เราไม่ใช้น้ำเชื่อมนะครับ ทำทานเองจะไม่ใส่น้ำเชื่อม แต่ถ้าทำขายต้องใส่น้ำเชื่อม
ไอ้ที่ใส่ลงไปคือ
นมสดนมข้น
อ๋อ
เพราะว่าทำกินเองจะใช้นมตลอดไม่ใช้น้ำเชื่อม
ปกติแล้วก็จะใส่นมสดด้วยเนาะแต่นมสดมันหมดวันนี้เนาะ
ใช่ นมสดหมด
น้ำแข็งเราไม่ทุบก่อนเนาะ
ไม่ต้องทุบเพราะเครื่องมันตีไหว
โอ้
ตีไม่ไหวเราก็ตีเครื่องแทน
โอ้
ไม่ควรเอา แล้ว
ไม่มีนั่นเหรอที่มันคอยนั่นนะ เออ
จะมีช้อนยาวๆช้อน อยู่ระยองหมดไม่ได้เอามา
นี่ปั่นแบบสมูทตี้
อ้าวเสร็จแล้วเหรอ โอ้
เอาช้อนมาอีกคันนะ อันนี้ปั่นแบบสมูทตี้เลยนะ
เราก็เอาช้อนคนข้างบนเอาเหยาลงลึกตัว
ไม่ได้เดี๋ยวไปโดนใบมีดงานเข้าเลยมันเป็นสมูทตี้เลยใครจะได้แก้วแรก
อืม
มันปั่นได้รอบละแก้วถ้าปั่นหลายมันแน่นแบบมันนั้นมันแน่นเกิน
ไอ้ชัยก็กินไปก่อนสิ ทำงานมาเหนื่อยๆจะได้ชื่น
ขอก็ชิมก่อน
ไม่
ใจ
โอ้โหเสร็จแล้วครับ นี่หนึ่งแก้วครับสมูทตี้เลย
โอ้โห
อ่ะ หนึ่งแก้วใครจะเอาไป
สมูทตี้เลยเหรอ
ใช่เพราะว่าของผมแก้วนี้
ไหน
โห
ใหญ่กว่าเพื่อน
อ๋อที่ไม่เอาเนี่ยเพราะว่าแก้วอันนี้มันน้อย
มันจะเอาแก้วใหญ่
มันน้อย
โอ้ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยเนาะ
แก้วมันน้อย
เอาเลย
ชิมดู
ชิมเนาะ
อันนี้ไม่ใส่น้ำตาลนะ ไม่ใส่น้ำตาล
ใส่นมข้น อุ้ยหวานหวานทั้งมะม่วงหวานทั้งนม
มะม่วงมันหวานอยู่แล้วเราใส่น้ำตาลแค่2ช้อน
ลด
นมข้น
นมข้นลงน้ำตาลไม่ต้องใส่นะมะม่วงมันหวานอยู่แล้ว
ใช่ไม่ใส่น้ำตาลเพราะมันเป็นมะม่วงไอ้นี่
หวานเจี๊ยบเลย
อุ๊ย
อืมอุ้ยอุ้ยเกือบไปเกือบไป
ตกใจ
อันนี้แก้วตัวเองใช่ไหมเยอะ
ของพี่รอมอันเนี้ย
ๆโอ้
ของผมแก้วใหญ่แล้วสุดท้ายเพราะมะม่วงเยอะ
ใส่ซีกเดียวก็พอแล้วมั้งของพี่ <laughs> จะ
ลูกหนึ่งก็ได้มันถึงจะได้กิน
ไม่จะได้แบบว่าเก็บไว้ของไอ้ชัยเยอะ
อ๋อไม่เป็นไรมะม่วงไม่แพง
ๆเหรอ
มะม่วงไอ้ชาวบ้านไงมะม่วงอะไรนะหมอนมะม่วงที่เราซื้อมามะม่วงอะไรนะ
มะม่วงไปสามฤดูมันสุกมะม่วงไหว้ปู่
อืม
ไหว้ปู่เมื่อวาน
ที่เราไม่กินหวาน
หวานกลาง
ตอนนี้แค่นี้เพราะว่าอันนี้มันหวานอยู่แล้ว
มะม่วงมันหวาน
เดี๋ยวไปเอาน้ำแข็งก่อน ทั้งหมด เรียบร้อยแก้วที่สอง ของเราจะแก้วใหญ่กว่าเพื่อน
โอ้ โอ้ขอบคุณครับตัวเองจะเอาแก้วใหญ่ๆนะ
อ้าว
FC อันนี้นะคะ
ใช่ของเราต้องแก้วไซส์นี้
โอ้ ยังจะแย่งเอาแก้วใหญ่อีก
แข่งลำเอ้ยมีคนแย่ง กะสิบ่กินข้าวเลยบ่ คัก
มันมีข้าวให้กิน มันมีข้าวกิน เต็มแก้ว กินฮอตแรงแทนเข่า
ปะเธอปะเธอปะเธอ ปฏิเธอ มันใหม่แล้วเครื่องอะนะพอแล้วเดี๋ยวสิบ่มีไส้
มันละลาย นี่ครับ FC มะม่วงปั่นเรียบร้อยแล้วโอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
ซิมให้เบิ่งดู
ฮะ
ชิมดูดิเป็นไงรสชาติ
ซ่อนจม
หอมหวานเย็นสดชื่น
หอมมะม่วง หวานนมข้น เย็นน้ำแข็ง ที่สำคัญ ทำด้วยใจ
เพื่อน <laughs> หวานหอมมะม่วง
สุดยอด
หวานนมนิดๆกลมกล่อม เอามาชิมดูสิ
คือปกติจะไม่กินหวานไง โอ้โห ยังกับขึ้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ อย่างนี้ต้องเชื่อมจิต
น้ำ
<laughs> อร่อยจริงๆ
ค่ะสำหรับแค่นี้ฝากเป็นกำลังใจช่องภูผาชัยชัยพาโชคด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ติดตามชมคลิปจนจบคลิปค่ะ FC กราบขอบคุณทุกท่านที่เมตตาเข้ามารับชมคลิปค่ะ
โอ้ ลืมประดับมะม่วงลืมประดับ
<laughs> เฮ็ดไปเสร็จแล้ว
เอามะม่วงมันไม่ได้เลอะดิน นี่ครับมะม่วงปั่นของแท้ครับ
เมื่อเช้ากินยาหรือยัง
กินแล้วขวดนู่นแหละ
ของพี่อาการดีขึ้นแล้ว
เหรอ นี่ครับมะม่วงปั่นของแท้ครับ
โลภมากเลยแก้วใหญ่กว่าเขาแล้วเอามะม่วงไปอีก
ก็ขอให้ FC สุขภาพดีแข็งแรงร่ำรวยทุกท่านค่ะกราบสวัสดีค่ะ
ใช่ใช่ เดี๋ยวพี่จะทำ